คอยดูผลผลิตนะครับวันนี้
ลืมเลย
มันจะเป็นเงาะกระท้อนเนี่ยเงาะ
เขาบอกว่าต้นไม้โตเร็วคือต้นไม้อะไร คือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ครับนี่ไปเลย
เอ้ยเฉียบ
ต้นไม้โตเร็ว
เป็นไหนเบิ้งแห้ง
อ่าครับผมวันนี้ วันนี้ปีใหม่ครับมีโอกาสเดินทางมาบ้านครับผม อันนี้พามาชมบรรยากาศ
นี่น่ะน้อง
อันนี้เป็นสวนของของน้องสาวครับ
ไม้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 
น้องสาวที่อยู่ติดกับสวนตะเสริมครับ สวนของนางงองกับของเอ่อมีนครับ วันนี้เรามาดูเริ่มต้นปลูกต้นไม้นี่มา เขาก็เขาก็ไม่ทำทายจับต้นไม้
อ้าวมันจะเป็นลูกลูกกระท้อนไม่รู้ล่ะ ต้นเงาะครับ
อันนี้เป็นสวนของ
คนผลิตคนปลูกบางคนก็ปลูกเป็นกระท้อนบางคนก็ปลูกเป็นเงาะ
เป็นสวนของน้องสาวเพิ่น
แม่น
เพิ่นมีโครงการมาที่เป็นสวนผสมครับ
อันผู้อันวิศวะบอกว่าจะเป็นต้นเงาะเออเป็นต้นกระท้อนต้น
ต้นเงาะหรือกระท้อนน่ะมันมีสองอย่าง
ต้นกระท้อน
มันมีสองอย่างมันเหมือนกัน
บอกว่าต้นเงาะใช่ไหม
ใช่มันเป็นเงาะแต่ว่าโตขึ้น
นะบอยบอกคุณบอย
ไม่ไหวแล้ว
ไปออกกล้องกันเถอะ
บ้านี่ไหมมาเห็นซื่อ
เห็นเห็นป่าเลยวะ
เห็นตัวปลาเลย
อันนี้อ้าวสวัสดีครับผมเส้นกวางครับนี่เส้นกวางเส้นกวางเส้นกวาง
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เซียนกวางกลับมาบ้านปีใหม่ครับ
เดี๋ยวเขามีหลายโปรเจกต์อยู่
อันนี้อันนี้มาปลูกต้นไม้นะครับ
อ่านี่ครับมึง
นี่ครับมาปลูกต้นเงาะต้นมะม่วงนี่นะครับเอาไว้แต่กินเนาะ
อันนี้น้องสาว
ครับผม
ลุมสองไหนลุมสองไหนลุมสองนะ
อันนี้ลุมแรกครับ
ทุกคนทุกคน
อันนี้ลุมสองลุมสอง
อ่านี่นี่น้องน้องไส้น้องไส้น้องมีนน้องมีน
ลุงสอง
นี่เจ้าของสวนนี่ไส้หมวนี่
ครับอันนี้ลุมสองเลย
ตรงผิดต้นไม้มันตรง
อ่าขุดไป
อ่า
ให้เม็ดคุณเม็ด
เม็ดเม็ดเม็ดคุณเม็ดพุทธมณฑลนี่คือต้นไม้นี่
กัน
ออกออกดอกออกผลดีนะครับ
สิมาเปรียบเทียบใส่กันหน้ากันเอ็ดไอ้มันถึงวิธีกับผิดวิธีอันไหนมันสิได้กินผลผลิต
อันนี้เป็นเป็นการเริ่มต้นปลูกเนาะน้องคนมีโครงการ
คือให้มัน
มีโครงการ
สวนครับสวนครับ
ทำเป็นสวนผสม ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ใช่ครับเราไม่ต้องซื้อ
สิลองเบิ่งอันนั่นแหม
นี่ครับ
หลุมกว้างกับหลุมแคบจับจอกปลูกมันน่ะเปรียบเทียบกัน
อืม
พันเดียวกันแต่ว่าให้มันน่ะอันไหนสิได้กินไว้กว่ากัน
มื้อเช้ามื้อเช้ามื้อเช้าเซียนกวางมาปลูกบักม่วงนะครับเนี่ยสอง
นี่นี่ตรงมงตรงมง
อันนั้นต้องให้เลยเนาะโน่โน่อันนี้ได้กินก้อนนี่ คือว่าโน่บ่มแพมเลย
ๆเราดูผลผลิต
รอผลผลิตอะไรจะได้กินก่อนกัน
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยความกว้าง
วันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยอ่าวันนี้แหละ
ประมาณนี้แล้วลง
ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้
เมื่อเช้าเรากว้างอยู่ใช่ไหม
แต่มันถือวิธี
ได้เหมือนกันขอให้มีน้ำขอให้มีน้ำ
ไม่กว้างขนาดนี้
เพราะดินดินมันไม่ใช่ดินไอ้นี่ไม่ใช่ดินเหนียวมันดินทรายมันลงได้อยู่
มันเป็นทรายได้
พวกเขาได้ขิงว่ามาห้องเพื่อนเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว
ขอขอขอไม่ขอขอให้มีน้ำอย่างเดียว
เขาบอกว่าให้เอาน้ำลงหลุม
ใช่
ใช่
แล้วก็ขี้วัวนะเอาลงที่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งลง
เราเพิ่งลงมันร้อน
อืม
คือว่าเราเราปลูกเมื่อเช้าเราน้ำลงหลุมทุกหลุมอยู่แล้ว
ใช่เขาบอกให้เอาน้ำลงหลุม
แต่ว่าอันไหนจะได้
เขาเตือนมากนะไอ้คนขายนะ
มันต้องดู
ไม่แล้วก็หลังหลังปลูกให้มีน้ำให้เขา
ใช่
เพราะว่าเราทฤษฎีบทเราเคยปลูกมาอย่างนั้นไง
ไม่เพราะว่าเราปลูกหลังหลังฝนเนี่ยมันจะต้องมีน้ำให้เขา
ต้องเข้าใจกับพื้นที่และบรรยากาศแต่ละที่นะบ้านตรงไร่ก็คือเราเป็นเจ้าของนะ
นี่ครับน้องสาวพ้นเทศนี่ไว้ครับเนี่ยคนที่จอบบาดาลไว้เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศคร่าวๆเด้อ
พื้นที่ไม่เหมือนกันครับ
ใช่ครับ
นี่หลุมแรกหลุมแรกหลุมแรก
เออหลุมหลุมแรก
เฮ้ยไม่ใช่หลุมแรก
เป็นเจ้าของพื้นที่
หลายหลุมแล้วแต่ว่านี่เป็นหลุมแรกของแถวนี้
ใช่เนี่ยอันนี้
เขาเป็นคนพื้นที่เรา
อ๋อเส้น
รู้จักว่ามันต้องการแบบเลยแบบเลย
อืมอันนี้ต้นต้นทุเรียนโอ้โห
โอ้ต้นเงาะจะเป็นกระท้อนก็ไม่รู้เออ
ตอนนี้ปลูกต้นเงาะ
เอออยากให้เป็นกระท้อนก็แล้วกันน่ะ
ปลูกเงาะที่เป็นกระท้อนนะครับต่อไปนี่
เบิ้ง
บรรยากาศหน่อยอ่ะ
แล้วจากที่เบิ้งใบนี่สิมีโรคมีมีมีไอ้เพียไฟด้วยครับเนี่ย
บ่บ่บ่
สิขายยาน้องสิขายยาด้วยมีเพียไฟเลย
จังน้อย
กวางสิขายยาด้วย
ว้ายมันก็ต้องสั้นนะเนาะ
เพียไฟ มีเพียไฟ
หมอยาเนาะ
รถรถรถสีมากกันจังน้อย
เด็กๆเด็กๆมาใกล้เด็กๆเด็กๆถอยไปนี่นี่
ไอรีน
ไอรินสวัสดีค่ะก่อนไอรินสวัสดีค่ะกล้องก่อนสวัสดีค่ะพี่ออเดอร์พี่ออเดอร์สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเออไอรินก็มาด้วยครับวันนี้อุ้ย
ว่าพี่ไหนเจอพี่ไหนหรือยัง
ยายภาพมานอนนี่
ยายภาพมาด้วยเหรอ
มามามาหมดเลย
เปิดเปิด
พอดีนะไอ้นัดว่าไอ้นี่นัดเพราะว่ามันได้หอยได้หอยสามโล
แดดบ่พอเออ
แล้วก็น้องงัว
แล้วอนาคตจะเอาไอ้โซลาร์เซลล์ขึ้นเป็น
เปลืองว่าจะนี่มั้งเปลืองว่าจะแกงเขียวหวานบ่
เขียวหวานละไก่
โอ้
โอ้ยสัตว์
เปล่ากับเฮ็ดบาปเฮ้ย
พอบ่พอบ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลึกไหลพอแล้วพอแล้ว
มาฐานเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเราลึกไหล
มีคนมีพี่สแวง
คนคนว่าเสียลุงบอกเฮ็ด
ไม่ต้องไม่ต้องลึกมากก็ได้
มีเสเวียเนาะ
มีแต่แวะ
แค่นั้นพอแค่นั้นพอ
จะมาเรื่องกับตีสอง
เอาน้ำมาใส่มินอันนี้ครับเทียนกวางขุดแล้วเนี่ยครับ
วิศวะคนเนี้ย
แต่พูดถึงเกษตรเนี่ยมันไม่มีการตายตัวครับมันเป็นการทดลอง
ใช่ครับ
เป็นการทดลองครับ
แม่น
จากเอาที่เขาทดลอง
ลอง
ทดลองผ่านมาแล้วครับ
มันมันต้องแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนี่ย
มือเย็นเนาะคนวันนี้
แต่ละที่แต่แต่ละการดูแลไม่เหมือนกัน
มาเอามา
แนวด้วยนะเบิ่งเบิ่งแนวด้วยด้วยนี่
บางงานด้วย
เบิ่งแนวด้วยนะ
ชี้เลยชี้เลย
อามินต้องให้เป๊ะๆเลยเป๊ะๆเลยเป๊ะๆเลย
ต้นไม้ดกจริงๆนะกระทานกับ
วัดแบบห้ามมีจุดศูนย์หนึ่ง
ไอ้ลูกอะไรนะ
ได้หมดครับมะพร้าว
ชมพู่เนาะ
ชมพู่มะพร้าวอะไรได้หมด
มาพุทราเขาน่ะลงไปอยู่ใน
อ่าดูครับดูดูวิธีที่เอาลงลงดูครับ นี่ต้องแกะพลาสติกดำออก
ต้นเดียวลงไปอยู่ขี้ดินเลยน่ะ
ต้นจักบาทมาแพงหมดเนี่ย
เอ่อเงาะเงาะสองต้นร้อยห้าสิบ
อืมโอ้แพง
ต้นนั้นหมากกันสอง
อันนี้เซียนเป่าแล้วครับเซียนเป่าครับ
อันนี้เป็นเซียน
เป่าเขื่อนลำปาวครับ
เออที่มีเส้นเป่าเส้นแดงเส้นยอดครับ
เส้นแดงเส้นยอดครับผม
โอ้ยเส้นเป้าปลูกต้นไม้เก่ง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือรอติดตามคอนเทนต์นะครับติดตามคอนเทนต์
มีมีมีโปรเจกต์ก็สิไปล่า
งาน
สิไปหาน้องหนูบ่น้องหนู
น้องหนูกับน้องปลาน้องหอยนั่น
เออ
เสียอย่างเดียวไม่มีปุ๋ยหมักก็เอาแค่นี้ก็พอ
เอาลองดูลองดู
เอาใช่ไหม
คือเก่า
เอาออก
สวัสดีครับ
โอเคแล้ว
สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตเขากอน้องมูลนะครับผม
ต้นนี้เลยปักไว้เดี๋ยวหน่อย
เดี๋ยวเอาปูน้ำกันเนาะ
ปลูกปลูกครับ
เอาไปร่วมนี้ไปร่วมไปร่วมเนี่ยต้นเนี้ยไป
เอาต้นนี้นะครับ
ไปดิ
ไม้นี้นะครับ
ของอาร์เด้อของอาร์
เข้าไป
ไม้นี้นะครับ
เออ
เซียนเปา
ฝนน้ำบอกฝนน้ำหวังคุณ
เซียนเปากับเซียนอานะครับ
ไปเร็ว
ไม้นี้นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
เออ
เอา
ต้นนี้แหละต้นที่จะสวยที่สุด
เอางานช้างปักเป็นอนุสรณ์
อะไรล่ะมินเหนือ
คอยคอยดูผลผลิตนะครับวันนี้
มันจะเป็นเงาะกระท้อนเนี่ยเงาะ
มันจะเป็นเงาะหรือเป็นกระท้อนครับ
ระวังโดนเท้ากันนะ
แต่ว่าปลูกต้นเงาะนะครับ อาจจะเป็นกระท้อนก็ได้
เนี่ยทำเลยครับโอ้โห
ไม่ไม่ไม่เงาะก็เป็นเงาะ
นี่ครับ ผ่านไปแล้วเหมือนต้นไม้ที่พ่อปลูกนะครับ เหมือนนายหลวงว่า
เขาบอกว่าต้นไม้โตเร็วคือต้นไม้อะไร คือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ครับนี่ไปเลย
เอ้ยเฉียบ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ายังไม่ปลูกก็คือไม่โตเนี่ย
ปลูกไม่โต
อันนี้ทีมงานทีมงานเซียนอะไรเดี๋ยว
ฮะ
เซียนอะไร
เซียนตรงไร
ครับเซียนกวางเซียนเป้าครับ
เซียนตรงไรครับลูกๆเซียนตรงไร
นี่ครับทีมทีมงานเซียนเซียนกาฬสินธุ์ครับ
อ่าเซียนกาฬสินธุ์
เสียนเร็ว
กาฬสินธุ์บ้านดงไร่นะ
ก็คือหอมน้องจมูกจกคันคือหอม
ต้องห่วง
คือหอมป่ะ
ถ้าง
านบาดาลยังว่าหยานทำงานต้นไม้
ป้าด
กันกัญชากะปลูกจนจะน่าเบื่อ
เซียนอาด
แต่ข้อข้อสำคัญคือต้องมีน้ำให้เขาตลอดเพราะมันเขาน้าแรงน้าแรงแค่นี้ไม่พอ
เงาะเงาะต้องน้ำ
เพราะมันเขาปลูก
การ
ปลายฝนแล้ว
การการปลูกเงาะนี่ต้องน้ำนะครับ เงาะชอบน้ำ
เดี๋ยวจะมีนั่นอยู่ว่าน้องเขาเจาะบาดาลแล้วนนนนให้ดู
ไอ้กวางไอ้กวางเอาลุมนั่นเนี่ยลุมแรก
เงาะนะชอบน้ำที่สุดเลย
ไม่เป็นไรจะได้จบจบ
มันจะไม่ขึงเนี่ยอ๋อเออเออริมริมเออปลูกริมมันละ
เดี๋ยวระหว่างเดี๋ยวระหว่างขุดดินเดี๋ยวจะพาไปดูนี่กันคร่าวๆนะครับ พาไปดูระบบน้ำของสวนน้องสาวกัน
ไม่ตรง
น้องเขาเจาะบาดาลไว้
นี่เด้
นี่ครับเซลครับเซลครับนี่เซลครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับออสสวัสดีท่านผู้ชมนะ
นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเติมตาครับด้วยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวซ่องเดี๋ยวซ่อง
อ๋อพบหลายเด้อ
นี่โฟร์แมนโฟร์แมน
เออเอาสวัสดีครับท่านผู้ชมนะ
นี่ครับนี่ครับ
ออสโฟเอสป่ะเนี่ย
ครับมาเมืองครับมาเมืองไอ้ฟาร์มเมืองครับฟาร์มเมืองครับสวน
พาพาไปเบิ่งไอ้นี่พาไปเบิ่งไอ้แทงน้ำนะอธิบายแทงน้ำนะ
อันนี้มาเพิ่มแทงครับเพิ่มแทงน้ำไหมครับครับเนี่ยว่างระบบน้ำไหมครับยันน้ำไม่แห้งครับต้องเอาขึ้นถังครับ
อันนี้น้องสาวเพิ่นได้เจาะบาดาลนะครับแล้วก็ติด
ผลไม้
ปั๊มโซลาร์เซลล์โครงการบริษัทสวนผสมผสานเฮ็ดสวนผลไม้เอ้าสวัสดีครับใครเนี่ยเฮ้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 ยเซียนอะไรเนี่ยนี่เซียนอะไร
เซียนนมครับ
เฮ้ยเซียนอะไรเนี่ย
นี่เซียนนม
เซียนอะไรเนี่ยเซียนเจอร์เหรอเซียนเจอร์อ่าเนี่ยครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์สามแผง เป็น mono half cell รับแสงสองด้านครับเนี่ยนี่เป็นปั๊มบาดาล เจาะหกนิ้วลง ปั๊ม ที่ได้ข้อมูลมาคือปั๊มแรงครึ่ง เพราะว่าปั๊มตัวนี้จะสิบริใส่ปั๊มแห้งหลายเพราะว่าเขาบ่ได้อัดสปริงเกอร์ครับ น้องเขาจะเอาน้ำขึ้นเพื่อขึ้นหอแท่ง
เอาฝนเซอร์เว่นกอดกันแล้วมาเห็น
นี่ครับแล้วก็สิปล่อยแล้วมาให้ตุนน้ำประปาแล้วก็ เอาไว้หด ต้นไม้ในสวนครับ
ครับตัวนี้ต่อครับต่อผมนะครับต่อผมน้ำเด้อ ว่าหดหญ้าก่อน
อ๋อช่วงช่วงนี้ช่วงนี้
น้ำมันไหล
ถ้าน้ำล้นจะให้ลงสวนหญ้าดิ
หล่นให้ท่อเลี้ยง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  ท่อเลี้ยงท่อเลี้ยงระบบตัดครับเนี่ยครับ
นี่ อันนี้ก็จากปั๊มเนาะ จากปั๊มมาแล้วก็ ขึ้นหอแท้ง ขึ้นหอแท้งอันนี้ก็เป็นแท้งแค่ง่ายๆครับ เอ่อให้ญาติๆกันที่เป็นสร้างมาเฮ็ดซอยกันครับผม ช่างเปาช่างแดงช่างยอด อันนี้ก็เปิดขึ้นหอแท้งเนี่ย ถ้ามีแดดก็สิทำงาน แผงโซลาร์เซลล์ก็สิ เอ่อส่งไฟไปให้ปั๊มดูดน้ำขึ้นไปข้างบน เราจะใช้เราก็ต่อท่ออื่นไว้ครับ ไอ้ท่อท่อใหญ่เป็นท่อที่ใช้ในสวนท่อใหญ่
ท่อเอาแล้วขังหมดแล้วเอาให้หมดเลยอันนั้นหมดเลย
ฮะ
ที่ขึ้นหมดเลย
เออเดี๋ยวจะเฮ็ดก็ได้
สงกรานต์บ่
อันยังไม่ได้เฮ็ดดอก
แล้วสงกรานต์เนี่ยถือว่ามีบ้างสิ
ถ้าถ้าทางงบก่อน
บ่อาศัยของเขาไหม
อะ
อาศัยเอาไปอีกถังหนึ่ง
เอาต่อท่อไปก็ได้ต่อท่อไป
เออบ่
แล้วนี่เอา
ครับ
อ้าว
เอา
จะกลับบ้านเร็วสบัดนี้ไหมเดี๋ยวสักพักลูกทำไมลูกเป็นไรอ่ะ
ไหน มันยากนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกต้นไม้ช่วยน้องก่อน เดี๋ยวเขาอยากไปขุดต้นไม้ซอยหนองสายจะข้าวครับผมเดี๋ยวยัง ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเล่นตาพรุ่งนี้นะ